สวัสดีค่ะ เข้าหน้าฝนแล้ว เมนูยอดฮิตในช่วงหน้าฝนค่ะหนีไม่พ้นเมนูนี้เลยค่ะ ต้มจืดตำลึงหมูสับค่ะ ในช่วงที่ฝนชุกต้มไว้สักหม้อค่ะ ซดร้อนๆคล่องคอดีค่ะ ช่วยอบอุ่นร่างกาย แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ มาเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ มีตำลึงค่ะ ผักริมรั้วที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสูงกว่ารั้วหลายเท่าค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะตำลึงก็จะอวบอ้วน ฉ่ำน้ำ น่ารับประทานมากเลยค่ะ เอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ เด็ดเอาแต่ยอดแล้วก็ใบอ่อนไว้ค่ะ ตามด้วยหมูสับค่ะ วันนี้พี่กัญใช้หมูสับ 4 ขีดโดยประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูสับไปทรงเครื่องกันค่ะ แล้วก็เสริมด้วยเต้าหู้ไข่ค่ะ พี่กัญใช้ 2 หลอดค่ะ อันนี้ก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ วันนี้พี่กัญใช้เห็ดหอมแห้งค่ะ ช่วยเสริมให้น้ำซุปสีสวย และมีความอูมามิยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในถ้วยนี้ก็คือสามเกลอที่ตำไว้ค่ะ มีรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยค่ะตำให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะไปคลุกเคล้าหมูสับกันค่ะ มีเกลือป่นเล็กน้อย ช่วยเพิ่มรสชาติค่ะ ส่วนกระเทียมเจียวหอมๆ ก็เอาไว้โรยหน้าก่อนที่จะจัดเสิร์ฟค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ ส่วนผสมไม่เยอะเลยใช่ไหมคะ ก่อนอื่นมาต้มน้ำกันก่อนค่ะ พี่กัญใช้เห็ดหอมแห้ง อันนี้ล้างผ่านน้ำหนึ่งน้ำแล้วนะคะ แล้วก็มาต้มพร้อมกับน้ำเลยค่ะ เพื่อดึงเอาความหอม แล้วก็ความอูมามิของเห็ดหอมออกมาให้เต็มที่ค่ะ ช่วงที่รอน้ำเดือดก็มาทรงเครื่องหมูสับกันก่อนค่ะ ใส่สามเกลอลงไปเลยค่ะ เกลือเล็กน้อย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้าเครื่องกันค่ะ ส่วนของสามเกลอนะคะ พี่กัญใช้รากผักชีค่ะ กระเทียม แล้วก็พริกไทยค่ะ ส่วนพริกไทยเนี่ยพี่กัญใช้พริกไทยดำค่ะ เพราะว่าชอบในความหอมฉุน เผ็ดร้อนซู่ซ่าของพริกไทยดำค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าในบ้านมีเด็กทานด้วยก็ไม่ต้องใส่พริกไทยก็ได้ค่ะ ไม่นั้นเดี๋ยวน้องจะเผ็ดเอานะคะ คลุกเคล้าจนเข้าเครื่องแล้วนะคะ ก็ฟาดฟาดสักหน่อยค่ะ ฟาดแบบนี้หมูสับจะได้เหนียวหนึบค่ะ เวลาต้มจะได้ไม่แตกเละง่ายค่ะ น้ำเดือดพอดีเลยค่ะ ว้าว เห็ดหอมนี่คืออ่อนนุ่ม บานสวยเลยค่ะ ตักขึ้นก่อนนะคะ สีเหลืองทองของน้ำซุปที่ได้ก็คือน้ำเห็ดหอมค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อย คนให้ละลายค่ะ หลังจากนั้นก็ปั้นหมูสับค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไปนะคะ ช่วงที่เอาหมูสับลงหม้อก็อย่าเพิ่งไปคนนะคะ เดี๋ยวหมูสับจะค่อยๆสุกแล้วก็ลอยขึ้นมาค่ะ ต้มหมูสับไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปหั่นเต้าหู้กันค่ะ เต้าหู้ไข่คือสุกมาแล้วนะคะ ที่เอาไปต้มก็เพื่อที่จะเป็นการผ่านความร้อนก่อนที่จะทานค่ะ หั่นเป็นแว่นๆค่ะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เวลาต้มจะได้โดนความร้อนโดยทั่วถึงกันค่ะ แล้วก็ไม่ต้องบางจนเกินไปนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวเต้าหู้จะเละค่ะ ตอนนี้หมูสับก็สุกจนส่งกลิ่นหอมยั่วยวนมากแล้วค่ะ พี่กัญก็จะใส่ซีอิ๊วขาวสักหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมให้หอมยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มเกลือเล็กน้อย ชิมรสตามชอบเลยค่ะ จะปรุงรสก็ต้องปรุงตอนนี้เลยค่ะ หลังจากที่ลงตำลึงลงเต้าหู้แล้ว ก็จะปรุงยากแล้วค่ะ อร่อย นี่ก็คือเห็ดหอมที่ตักขึ้นมาเมื่อสักครู่นะคะ พอเย็นลงก็นำไปหั่นชิ้นค่ะ นำมาต้มต่อค่ะ น้ำเดือดๆก็ใส่ตำลึงลงไปเลยค่ะ ความหวานของตำลึงสดนะคะ จะทำให้น้ำซุปเนี่ยหอมหวานยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนใบตำลึงที่ต้มสุกก็จะให้ความหวานกรอบอร่อยค่ะ นอกจากความอร่อยแล้ว ตำลึงยังช่วยบำรุงสายตา บำรุงกระดูก ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีใยอาหารสูงค่ะ ช่วยระบบการทำงานของลำไส้ แล้วก็ยังช่วยขับล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกายของเราออกไปอีกด้วยค่ะ สุดท้ายก็ลงเต้าหู้ไข่ค่ะ เอาไปผ่านความร้อนค่ะ หลังจากที่ลงเต้าหู้ไปแล้ว คนเบาๆ ตักเบาๆนะคะ ระวังเต้าหู้จะเละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มจืดตำลึงหมูสับ กับเนื้อหมูสับหอมๆ ตำลึงหวานกรุบกรอบ เสริมด้วยเต้าหู้ไข่เนื้อเนียน สดร้อนๆนะคะ กับน้ำซุปใสๆ คล่องคอดีค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ